สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเย็นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนกันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ห้าแข้งเลสเตอร์ซิตี้การันตีตัวจริง สิบเอ็ด ตัวจริงในฤดูกาลหน้า โดยมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมมากมายรอบๆเลสเตอร์ซิตี้แต่ผู้เล่นบางคนมีแนวโน้มที่จะอยู่ที่สโมสรมากกว่าคนอื่นเขา โดยงานนี้ไม่ว่าจะเป็นยูริ ติลมองที่จะไปลิเวอร์พูลเจมส์ แมดดิสันจะไปอาร์เซนอลวิลฟรีด เอนติตี้จะไปแมนยูหรือการเก็งกำไรอื่นๆมากมายที่คุณสนใจหรือส่วนใหญ่จะไม่ที่ต้องไม่จำเป็นยังไงซะเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมมันเงียบซะเหลือเกินในช่วงนี้ โดยมันง่ายมากเลยนะกว่าจะได้เห็นผู้เล่นบางคนออกจากทีมมากกว่าคนอื่นเขาแม้ว่าจะมีสมาชิกหลายคนในทีมที่ดูเหมือนจะทุ่มเทให้กับโครงการของเบรนดอน ร็อดเจอร์พวกเขามีตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์และผู้นำไปจนถึงคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถที่นี่เราได้เลือกผู้เล่น ห้า คนที่เราคิดว่าจะอยู่ในเลสเตอร์ซิตี้โดยเริ่มจาก สิบเอ็ด คนในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้เริ่มจากคนที่หนึ่งก็จะเป็นแคสเปอร์ ชไมเคิล โดยงานนี้ทางนายทวารคนนี้อยู่กับสโมสรมานานกว่าทศวรรษแล้วถือว่าเป็นผู้รักษาประตูแคสเปอร์ ชไมเคิลคนนี้จะไม่ไปไหนนะฮะโดยจอมทัพเดอะฟ็อกรายนี้ได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมจิ้งจอกสยามในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เวสเมอร์แกนอำลาวงการไปโดยเขาได้นำสโมสรในขณะที่มอร์แกนลงเล่นในช่วงท้ายอาชีพการค้าแข้งของเขาน้อยลง นักเตะวัยสามสิบห้าปีรายนี้ลงเล่นกับทางสโมสร สี่ร้อยสี่สิบ เกมและก็มีแนวโน้มว่าจะไปถึง ห้าร้อย แต้มก่อนจะแขวนถุงมือไปในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นจอห์นนี่ อีแวน พัฒนาการของเขานั้นมีดีขึ้นมากเลยนะฮะตั้งแต่กลับมาจากการบาดเจ็บของอีแวนคนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขานั้นมีความสำคัญต่อทีมปัจจุบันมากเพียงใด เขาเป็นกองหลังดีที่สุดในของสโมสรและเช่นเดียวกับทางชไมเคิลที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในแง่ของความเป็นผู้นำทั้งในและก็นอกสนามในวัย สิบสาม ปีอีแวนเป็นผู้เล่นอีกคนที่มองหาเส้นทางอาชีพของเขาที่ฟิลเบิร์ตเวย์และยังมีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสรนั้นน้อยมากเลยนะ ต่อมา ก็จะเป็นริคาโด เปเรล่า ริคาโด เปเรล่าเนี่ยได้แสดงให้เห็นแวบเดียวของการกลับมาสู่สิ่งดีที่สุดของเขาหลังจากมีอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดแต่ยังคงไม่ทำเป็นประจำอีกครั้งอย่างไรก็ตามนั่นจะมาพร้อมกับเวลาเนื่องจากแบ็คขวาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถปรับปรุงเดอะฟ็อกทั้งในด้านการป้องกันและการโจมตีได้มากเพียงใดซึ่งนักเตะวอชเวย์นี้อยู่ในฤดูกาลที่สี่ของเขากับสโมสรและไม่มีอะไรจะแนะนำมาว่าเขาอยากจะย้ายไปที่อื่นณเวลานี้ ต่อมาก็จะเป็นฮาวิบาน มันยังพยายามดิ้นรนเพื่อจะก้าวกระโดดตั้งแต่ฟื้นจากอาการผ่าตัดหัวเข่าคู่ แต่ก็ได้แสดงความสามารถของเขาทั้งฟิตและก็เฟิร์ม โดยกองหน้าที่เกิดในเคาส์เทสทอปนะฮะ เป็นผู้เล่นที่ใช้งานได้หลากหลาย สามารถเล่นปีกหรือตำแหน่งหมายเลขสิบได้ต้องย้อนกลับไปสมัยที่ทีมเยาวชนของเขา เขามักจะดึงเชือกไว้ฐานะเพลย์เมเกอร์ที่อยู่ลึกไปหน่อย ซึ่งชวนให้นึกถึงแดนนี่ ดริงวอเตอร์ในฤดูกาลที่ชนะทางภารกิจในครั้งนั้น ต่อมาก็จะเป็นเจมี่ วาร์ดี ไม่ว่าคุณจะคิดว่าวาร์ดี้ควรจะเริ่มต้นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ และก็มีแนวโน้มบอกว่าเขาจะทำได้ เขาจะอยู่ที่สโมสรอย่างแน่นอน เขาจะตกชั้นฐานะผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยได้ทำลายสถิติจำนวนนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดในการก้าวสู่การเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพในทางภารกิจและก็เอฟเอคัพ โดยวาร์ดี้คนนี้มีโอกาสอย่างมากเลยนะที่จะออกจากทางสโมสรเมื่ออาร์เซนอลล้มลงเมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่การตัดสินใจของเขาที่จะปฏิเสธพวกเขาได้พูดถึงความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อเดอะฟ็อกในครั้งนี้ ดามาตี้พากาน่าผ่านเข้ารอบสามคัดบอลโลกแอฟริกา โดยทางแดเนียล อาร์มาตี้กองหลังของทางเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทางทีมชาติกาน่าเปิดบ้านเอาชนะแอฟริกาใต้เป็นต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนแอฟริกากลุ่ม จี โดยชนะในเกมนี้ทำให้กาน่ามีทั้งหมด สิบสาม แต้มจากทั้งหมด หก เกม เท่ากับทางแอฟริกาใต้ที่มีประตูได้เสียเท่ากัน แต่ยิงประตูได้มากกว่าทำให้ทัพดาวดำคว้าแชมป์กลุ่มไปครอง ผ่านเข้าสู่รอบสามได้สำเร็จในครั้งนี้ ส่วนด้านกลุ่ม เอช นอมปาริชเมนดี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเซเนกัลที่คว้าแชมป์กลุ่มไปแล้ว เปิดบ้านชนะคองโกไป สองต่อศูนย์ โดยเซเนกัลนั้นจบรอบสองด้วยการมีทั้งหมด สิบหก แต้มจาก หก เกม ผ่านเข้าสู่รอบสามเช่นเดียวกันในครั้งนี้ จิ้งจอกสาวพ่ายนางนวลทดเจ็บชวดแต้มแรกในลีก โดยทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะทีมหญิงพลาดการเก็บแต้มแรกในลีกสูงสุดไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อพ่ายกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ Women Super League เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทีมจิ้งจอกสาวลงเล่นในศึก เอฟ เอ Women Super League เป็นนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลแล้ว โดยเกมนี้ต้องบุกไปเยือนสนาม เอ เม็กซ์ Stadium ของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน โดย หก นัดที่ผ่านมาลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนแพ้มา หก นัด ยังไม่มีแต้มในครั้งนี้ โดยเกมนี้ทำท่ามาว่าจะแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แต่ทีมเจ้าบ้านก็ไม่ได้ประตูชัยจากตัวสำรองอย่างทางไบซี่ซีมอนนาทีที่ เก้าสิบสาม ซึ่งจบเกมไบรตันเฉือนเอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้แข่งไปทั้งหมด เจ็ด นัด เหลือซิตี้ทีมหญิงยังไม่สามารถเก็บแต้มได้เลย อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปจิ้งจอกสาวมีคิวต้องบุกไปเยือน เดอแรมในศึกคอนติเนนทัลไทรฟ์ลีกครับในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ส่วนในศึก เอฟ เอ Women Super League จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเอฟเวอร์ตันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนในศึก เอฟ เอ Women Super League จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้กันต่อไป เนย์ม่าร์เจ็บกล้ามเนื้อวืดช่วยแซมบ้าซบฟ้าขาวนะ โดยกันที่ทางเนย์ม่าร์ดาวยิงตัวเก่งของทีมชาติบราซิลจะพลาดเกมสำคัญปะทะอาร์เจนตินาในเกมคัดบอลโลกหลังมีปัญหาการบาดเจ็บในครั้งนี้ โดย จี อี สื่อในบราซิลรายงานมาว่าเนย์ม่าร์นั้นมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่ต้นขานะฮะทำให้ไม่สามารถลงเล่นในเกมสำคัญไปเยือนอาร์เจนตินาฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ในเช้าวันพุธนี้ตามเวลาของประเทศไทยได้ซึ่งเนย์ม่าร์นั้นเตรียมออกจากแคมป์ทีมชาติบราซิลเพื่อเดินทางกลับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อเช็คอาการเพิ่มเติมก่อนเกมลีกสัปดาห์ที่เปแอสเชจะพบกับทางน็องต์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ทางนี้บราซิลผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้แล้วหลังเกมเฉือนชนะโคลัมเบียเป็นต่อศูนย์ในนัดล่าสุดขณะที่ทางอาร์เจนตินามีลุ้นคว้าตั๋วในเกมที่ต้องเจอกันในนี้หากชนะได้และก็ลุ้นให้โคลัมเบียชิลีหรืออุรุกวัยทีมใดทีมหนึ่งไม่ชนะในครั้งนี้ บาร์ซ่าจ้องจะเซ็นฟรีอาสปิลิกวยต้าในครั้งนี้ โดยบาร์เซโลนาเดินหน้าแผนซิลของฟรีอีกรอบนะฮะหลังจ้องจะคว้าตัวเซซ่าอาสปิลิกวยต้ากองหลังกัปตันทีมเชลซีที่กำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ ซึ่งทางอาสปิลิกวยต้านั้นย้ายจากทางโอลิมปิกมาร์เซย์มาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวเพียง เจ็ด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะเป็นกำลังสำคัญของทีมที่ได้ลงเล่นไปแล้วถึง สี่ร้อยสิบสอง นัดในทุกรายการพาทีมได้แชมป์รายการสำคัญมามากมายโดยสัญญาของอาสปิลิกวยต้ากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าทำให้ทางบาร์ซ่านั้นจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและก็พร้อมจะดึงผู้ร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวหากสุดท้ายแล้วไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นจริงโดยทาง อี เอส พี เอ็น สื่อดังรายงานมาว่าชาบีเอร์นันเดสกุนซือหน้าใหม่ของทางบาร์เซโลนาชื่นชมฝีเท้าของอาสปิลิกวยต้าไปอย่างมากเลยนะและก็มองว่าสามารถเอื้อต่อการปรับระบบการเล่นการทั้งเป็นแบ็คขวาหรือหนึ่งในสามเซนเตอร์แบ็กนอกจากนี้ก็ยังมีประสบการณ์เพียบซึ่งน่าจะช่วยดาวรุ่งหลายคนในทีมได้อย่างแน่นอนทางนี้เซซ่าอาสปิลิกวยต้าเพิ่งจะลงสนามช่วยทีมชาติสเปน ไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายได้สำเร็จหลังเอาชนะสวีเดนไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับ สื่อเผยชาบีสนดึงเด็กเก่าจากอัลซาดมาร่วมทีมนะ โดยกันที่ทางบักดาชมูเนชาร์กองหน้าชาวแอลจีเรียนวัย ยี่สิบเก้า ปีของอัลซาดตกเป็นเป้าหมายในการเสริมแนวรุกของชาบีเอร์นันเดสที่ร้องขอสโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยทางฟิชาเคสสื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าชาบีเอร์นันเดสนายใหญ่คนใหม่ของบาร์เซโลนาสนใจดึงเด็กเก่าบัตดาชบูเนชาหัวหอกชาวแอลจีเรียของทางอัลซาดมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยชาบีเนี่ยเข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาหลังสโมสรปลดโรนัลด์คูมันออกจากตำแหน่งโดยเทรนเนอร์วัยสิบปีรายนี้เริ่มต้นวางรากฐานสำหรับรูปลักษณ์ของทีมอาซูกราน่าตามความต้องการของเขารวมถึงการวางแผนในการเสริมความแข็งแกร่งในบางตำแหน่งที่เป็นไปได้ซึ่งเริ่มด้วยการเซ็นสัญญากับทางแดเนียล อาเวส ฟูลแบ็กวัยสิบแปดปีที่เป็นแข้งฟรีเอเจนต์โดยตามการรายงานระบุเลยว่าชาบีนั้นสนใจจะดึงบูเนชาร์ตมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังเคยร่วมงานกันเป็นอย่างดีที่อัลซาดตั้งแต่ชาบียังเป็นผู้เล่นของสโมสรในปี สองพันสิบห้า จนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์ในปี สองพันสิบเก้า โดยหัวหอกชาวแอลจีเรียรายนี้ทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สิบเก้า เกมช่วยต้นสังกัดในการคว้าแชมป์ลีกกาตาร์ในซีซั่นนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะ อย่างไรก็ตามคำร้องขอของชาบีเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางบูเนชาร์ตเนี่ยฮะกลายเป็นข้อถกเถียงกันมากมายในสโมสรเนื่องจากหลายคนยังสงสัยว่ากองหน้าวัชกาเปรายนี้ไม่มีศักยภาพมากพอที่จะเล่นกับทางทีมอาซูกาน่าได้หรือไม่เนื่องจากความแตกต่างชัดเจนระหว่างลีกกาตาร์กับทางลีกเมืองกระทิงซึ่งเป็นหนึ่งในห้าลีกชั้นนำของยุโรปในครั้งนี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้เย็นนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ